แจ้งข่าวรอรับเงินชดเชยอ้อยสด ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท รอกันอีกนิดกรกฎาคมนี้จ่ายแน่นอน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับเรามาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับในส่วนของเงินชดเชยอ้อยสดนะครับจำนวนเงินหกสิบเก้าบาทต่อตันนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับได้มีการอนุมัติมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่กำหนดในเรื่องของวันจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยซึ่งทางสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับหรือทางรัฐบาลนะครับก็แจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยรับทราบนะครับว่าจ่ายอย่างแน่นอนนะครับว่าจะได้รับวันไหนนั้นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับทางเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยหลายท่านด้วยกันนะครับก็มีความกังวลนะครับถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่มีปัญหากันหรือปัญหาของทางรัฐบาลภายในนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลกระทบนะครับกับการจ่ายในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดตรงนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งก็อยากให้ทางรัฐบาลนะครับเร่งกำหนดวันจ่ายนะครับและจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยเร็วนั่นเองครับเพื่อทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นนะครับจะได้นำเงินสนับสนุนตรงนี้นะครับไปดูแลนะครับและบำรุงอ้อยนะครับเพื่อใช้ในทางด้านการเกษตรอ้อยต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งทาง